กลับมาปิดท้ายกันนะครับกับเรื่องโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายในรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มองเรื่องนี้ว่ามันเป็นโรคนะครับเป็น disease อย่างหนึ่งซึ่งปัญหาส่วนใหญ่นั้นก็มาจากเรื่องของทางกายเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายเรากำลังได้ความรู้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ศุกระฤกษ์ท่านเป็นประชาสัมพันธ์ชมรมแพทย์เอกชนนะครับ นอกจากไม่กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายและไม่กล้าไปหาคุณหมอแล้วนะครับบางคนก็เลือกที่จะรักษาเอง
ครับ
อันตรายไหมครับ
อันตรายมากครับอันดับแรกก็คือ
ฮะเขาทำยังไงกันฮะรักษาเอง
รักษาเองเช่นบางทีนะครับไปกินยาดองเหล้า
อืม
นะกินมากๆไปไอ้เหล้ายิ่งทำให้เสื่อมใหญ่ นะครับ
<chuckles> ครับ
ต่อมาก็คือไปเอาอวัยวะสัตว์โน้นสัตว์นี้อะไรต่างๆมานะฮะ
ตำราต่างๆหากันนะฮะเออ
ฮะซึ่งผมขอเรียนว่าอวัยวะที่บอกหายากๆของสัตว์นั้นมันไม่มีจริงหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์สงวนทั้งนั้นนะครับก็หลอกเอามาขาย
อืม อืม
ของจริงของปลอมกินไปก็ไม่รู้
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือไปกินยาปลอม
อืม
เพราะว่าพอรู้ว่ายาตัวจริงเนี่ยมันแพงมันก็แพงพอประมาณเขาไปหาซื้อยาปลอม
อือฮึ ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์แพงที่ว่าแพงเนี่ย
เม็ดหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าผมดูก็ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าบาท
ครับ อืมแล้วมันมันต้องมันต้องรักษาไปเรื่อยๆหรือว่ามันแบบว่าหยุดหายขาดฮะอาจารย์
ครั้งหนึ่ง คือเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่โรคอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรคเฉพาะตรงนั้นแต่มันเป็นโรคเพราะมีปัญหาอื่นอยู่
อา อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูแลเรื่องอื่นให้ดีๆ
อืม
ไอ้ตรงนี้อาจจะใช้น้อยลงเห็นไหมในระหว่างที่มันยังโรคทั้งหลายไม่ดีเนี่ย
อืม อืม
มันก็ต้องใช้ยาเพื่อที่จะทำให้อวัยวะเนี่ยมันสามารถคงทนได้
อืม
แต่เท่าที่สังเกตนะคุณวาริน
ครับ
พอมันเริ่มทำได้ดีแล้วเนี่ยหลายต่อหลายคนก็ใช้ต่อครับเพราะรู้สึกมีความสุขมีความมั่นใจ ซึ่งถ้าถามหมอว่าอันตรายไหมผมก็บอกว่าไม่อันตราย
ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีผลถ้าหยับใดถึงมีสตังค์ซื้อ
อะฮะ
นะครับก็เชิญซื้อตามสบายแต่ควรจะซื้อโดยที่แพทย์สั่งให้นะครับเพราะว่าซื้อทางอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
คนฝากมาบอกซื้อตามไหนเนี่ยโอกาสจะโดนยาปลอมเนี่ยเยอะมาก
อืม ไอ้ยานี้มันเบิกในประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้ไหม <laughs> ความจริงเป็นเรื่องใหญ่นะครับอาจารย์ฟังอาจารย์แล้วมันเป็นปัญหาสังคมเลยนะฮะเนี่ย
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับและที่ คือจริงครับในบางประเทศเนี่ยเขาให้เบิกครับ
<chuckles> ฮะ
แต่เขาให้เบิกอาทิตย์ละสองเม็ด นะครับ
<chuckles>
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อะไรล่ะครับทั้งทั้งไทยนี่เบิกไม่ได้นี่ต้องตอบแบบตรงไปตรงมาเลยเบิกไม่ได้ซิกแซกยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับประกันเขารู้ว่ายาตัวไหนอยู่ใน
ฮะ
category ไหนหมดแล้วไม่ต้องคิดจะไปบังคับใจคุณหมอคุณหมอเขียนก็เบิกไม่ได้นะทีนี้เราต้องนั่งมองว่าถึงเบิกไม่ได้แต่ดีกว่าเราเอาตังค์ไปซื้อสุร่ายอย่างอื่น
ครับ อืม
เรามาใช้เสร็จพอเราปฏิบัติการได้ความมั่นใจเราก็กลับมา
อืม อืม
การดูแลสุขภาพเราก็จะดีขึ้น
อือฮึ
ชีวิตเราก็มีความสุขขึ้น
อืม
ครอบครัวเราก็มีสมรรถภาพดีขึ้น
อืม
ไอ้นั่นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ
อืม
เงินซื้อไม่ได้
ครับ
แต่ว่ามันเรียกความมั่นใจสมรรถภาพครอบครัวกลับมา
อืม
ลองนึกดูสิผู้ชายซึ่งเคยปฏิบัติการไม่ได้แล้วปฏิบัติการได้
อืม
ก็จะอยากกลับบ้านไปปฏิบัติการกับภรรยา
อืม
ถ้าภรรยาให้กำลังใจมีอะไรต่างๆด้วยภรรยาก็มีความสุขมีความมั่นใจว่าสามีไม่ได้ไปมีกิ๊กมีฉันคนเดียว
อืม อืม ครับ
ฉันยังยังสวยยังสาวอยู่ยังสามารถไอ้นั่นเขาได้
ครับ
ทุกอย่างมาเรียกความมั่นใจของครอบครัวกลับมา
คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมแข็งแรง คือครอบครัวแข็งแรงเนี่ยสังคมก็จะดีขึ้นถูกไหมครับอาจารย์แต่
ใช่ครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย
อืม
อย่าลังเลครับ
มันต้องเปลี่ยนค่านิยมของการกับการมองเรื่องของเซ็กส์เนี่ยในสังคมไทยอีกเยอะไหมฮะอาจารย์อาจารย์พูดเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ เยอะครับ ครับคือเราพยายามให้ให้คนมองว่าคนชอบบอกว่าเซ็กส์ไม่ดีเพราะบอกว่าเซ็กส์เนี่ยมันมีทั้งไม่ดีและทั้งดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่บอกวิธีดีๆ
ครับ
ให้คนมีอะไรกันและพยายามอย่าเอาอะไรที่ไม่ดีไปเปิดเผยคนก็จะได้ไม่เลียนแบบ
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ถ้าคนมีครอบครัวกัน
ครับ
อยู่กันอย่างถูกต้องตามทำนองครองธรรม
อืม
การมีเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องที่ทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวดีขึ้น
อืม ก็คุณแต่งงานกันก็เพื่อการนี้แหละเออ
ใช่แต่ถ้าคุณไปแอบแอบซ่อนๆหรือคุณไปมีอะไรอะไรต่างๆนี่มันคนละเรื่องกันนะ
อืม ครับ
คุณต้องไปควบคุมอันนั้นแต่ไม่ใช่ไปบอกไอ้คนที่เขาทำอย่างถูกต้องว่าเป็นเรื่องไม่ดีก็แค่นี้เองแต่ถ้าเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยครอบครัวก็จะเข้าใจว่าเอออย่างภรรยาเนี่ยสิ่งที่ภรรยาต้องการให้สามีมากอดใช่ไหม
อืม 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 อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่เราก็ต้องรู้ว่าโดยธรรมชาติผู้ชายนั่นน่ะผู้ชายเขาจะกอดก็ต่อเมื่อเขาได้ปฏิบัติการอันนั้น
อืม
และผู้หญิงจะมีความสุขทุกครั้งว่าเขาจะวิ่งมากอดเรา
อืม
แต่ถ้าพอเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่กอด
อืม
พอเขาไม่กอดเราก็เสียความมั่นใจ
อืม
ฉะนั้นไปรักษาซะที่เขาทำได้
อืม
พอเขาทำได้เขากลับมากอดเราใหม่เราก็มีความสุขใหม่
<chuckles> ศีลห้าก็ไม่ได้ห้ามเรื่องมีเซ็กซ์แค่บอกว่าอย่าให้ผิดผัวผิดเมียเท่านั้นเอง
ไม่ได้ห้ามครับ ใช่แล้ว
อืม
ไม่เคยบอกพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเลยครอบครัวห้ามทำเนี่ย
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นอันไหนเขียนและพระก็ไม่เคยห้าม
ฮะ
เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีเขาเรียกว่ามีจำนวนที่พอเพียงอย่าบังคับจิตใจกันพูดกันด้วยคำหวานและมีและมีความสุขรักษาความสะอาดก็จบแล้ว
อืม ครับ อืม อาจารย์บอกว่ามีก็ต้องใช้มันซะไม่งั้นมันจะเสื่อมแล้วถ้าเกิดใช้มันเยอะมันเสื่อมไหมฮะ
ใช่ ไม่ครับเพราะว่ายังไงรู้ไหมครับเวลาเวลาผมพูดถ้าคนเนี่ยมีมีความรู้สึกเนี่ยร่างกายเราเหมือนมีสวิตช์นะ
<chuckles> ฮะ
คุณใช้มากไปมันหยุด
อืม
มันก็หยุดไม่ทำไม่ได้ชั่วคราวแล้วคุณก็จะเริ่มรู้ว่ามันเตือนคุณแล้วนะคุณเบาลงหน่อยอย่างนี้นะครับ
อืม <chuckles> ครับ มันมีองค์กรมีหน่วยอะไรในสังคมที่แบบว่าให้ความช่วยเหลือคนคนที่แบบว่ากลุ้มใจเรื่องพวกนี้ไหมฮะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับของกรมสุขภาพจิตเขามีผมก็จำไม่ได้มันหนึ่งหกหกเจ็ดอะไรทั้งหลายเนี่ยเขารับปรึกษาสายด่วนเขานะฮะสายด่วนกรมสุขภาพจิตเนี่ยโทรเข้าไปได้เลยเขาปรึกษาทุก
ครับ ฮะ เดี๋ยวนี้โทรสายด่วนพวก call center เนี่ย
มันมันเต็ม
เราก็จะเราก็จะอารมณ์สะดุดด้วยว่า คุณอาจจะได้รับการบันทึกเสียงของคุณเพื่อปรับปรุงคุณภาพแล้วใครจะกล้าพูดอะไรต่ออาจารย์ถูกไหมฮะ
คือคือที่จริงเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งบางคราเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งบางทีมันมีข้อร้องเรียนไปว่าคนตอบตอบไม่ดีเขาก็เลยบันทึกเอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าคนตอบตอบดีถ้าเราเข้าใจสบายแต่ถ้าเราไม่ชอบแบบนั้นครับตามโรงพยาบาลทั้งหลาย
<chuckles> ฮะ ฮะ
นะตามคลินิกทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
เขามีหน่วยงานพวกนี้อยู่แล้วเราเข้าไปถามโดยตรงเลยอย่าไปอาย
อืม อืม อืม
นะครับที่ผมตอบไปเลยว่าบางคนเดินเข้ามานะโหก็จะเข้ามาได้กับมิกเมียนเลยพอคุยเสร็จลุงนี้ผมมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครดูมองเลยผมแบบนั้นเลยคือเราคิดไปเองว่าเขาจะมองเราเป็นอย่างนี้นะเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเขาดูแลเรื่องธรรมดาเขาดูแลทุกวันน่ะ
อืม อืม
บางคนเขาดูด้วยความสบายใจดูเหมือนเอออะไรด้วยแล้วช่วยได้ดีเขาจะมีความสุข
อืม อืม
เดี๋ยวนี้นี่เลยอย่างอย่างอย่างพวกคนที่ทำพวกนี้เดี๋ยวนี้คนไข้เดินไปหาแบบสบายใจมากเลย
ครับ
เดินมายิ้มยิ้มกันเลยแล้วก็มาเล่าเรื่องอื่นกันด้วย
ครับ
คือไม่ได้รักษาโรคเลยนะบางทีโรคภัยไข้เจ็บดีเลยนะเดินมาทักทายกับหมอหน่อย
<chuckles> ครับ อืม มันเป็นกรรมพันธุ์ไหมครับอาจารย์ มันเกี่ยวกับเชื้อชาติไหมครับ เรื่องพวกนี้ เรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเดียวเลยครับถ้าสุขภาพดีเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็ดีครับ
อย่างเดียวเลย นะครับ ครับ ไม่ได้ถ่ายทอดกันทางยีน <chuckles> ไม่
ไม่มีครับรับรองการันตีได้การันตีได้ครับ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ ครับผม แล้ว เอ่อ อะ ในเมื่อมันเป็นเรื่องของเพศชาย แต่มันก็มีกลุ่มชายรักชายด้วย
ครับ
เขามีปัญหานี้กันไหมครับ?
มีครับ
อืม
ผู้ชายผู้ชายที่รักผู้ชายมีความสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ย
อืม
ถ้ามันเกิดปัญหาทางทางทางโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดครับ
ถ้ามาจากสุขภาพก็เกิดเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
อืม
เหมือนกันครับถึงแม้ว่าผู้ชายคนจะตอบสนองคือเรียกว่ากวักมือทีไรโอเคทุกทีนะคือโอเคมากกว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่คนที่มีปัญหาหรือมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ทำให้เกิดปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ครับถ้าเป็นทางกาย
อืม อืม อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณวารินอย่าลืม
อืมอืม ๆ ๆ ผู้หญิงไม่มีอวัยวะเพศอย่างงี้แน่ ๆอยู่แล้วนะครับก็คือใช้คำว่า
ครับครับ
Erectile กับผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงผู้หญิง
คือผู้หญิงผู้หญิงนี่เขาจะเรียกว่า sexual dysfunction
อืม มันเป็นยังไงครับ?
นะครับก็คือภาวะที่ผู้หญิงไม่มีอารมณ์ที่จะมีกิจกรรมนั้น
อืม
ภาวะที่น้ำหล่อลื่นไม่ออกมาจนกระทั่งเกิดการเจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์
อืม
นะพวกนี้เขาเรียกว่า ผู้หญิงเขาเรียกว่า เอฟ เอส ดี หรือ female sexual dysfunction หรือภาวะคือผู้หญิงเรียกว่าภาวะบกพร่องทางเพศ
อืม อืม
พูดง่ายคือถ้าผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียวเป็นโสด
ครับ
คุณปกติแต่ถ้าเกิดคุณแต่งงานมีสามีแล้วคุณปฏิบัติการไม่ได้เราถือว่าคุณบกพร่องทางเพศ
อืม
ซึ่งก็ควรจะได้รับการปรับปรุงเพื่อทำให้ชีวิตเราชีวิตคู่ดีขึ้นครับ
อืม อืม ครับ ผู้หญิงก็คือเป็น แต่ใช้อีกคำหนึ่ง
ใช้คำครับคือผู้หญิงนี่มันไม่ต้องไม่ต้องแข็งตัวแต่ถ้าเกิดมันขาดอารมณ์ไม่มีน้ำหล่อลื่นมันก็จะเจ็บ
มีเหมือนกัน อืม อืมอืม
เจ็บเสร็จแล้วก็มีกิจกรรมไม่ได้พอมีกิจกรรมไม่ได้สัมพันธภาพในครอบครัวก็เกิดปัญหาครับ
อืม ๆ อืม ครับ จะเป็นเมื่อมีอายุมากขึ้นเป็นส่วนหนึ่งด้วย แต่อย่างงี้อาแล้ว
ใช่ครับ
แล้ววัยทองของชายกับหญิงครับ <chuckles> Golden Age
คือคือผู้หญิงวัย ทอง ผู้ผู้หญิงวัยทองเนี่ยนะครับ
Menopause อะฮะ ครับ
วัยหมดประจำเดือนคือห้าสิบ
ครับ
ก่อนหน้านั้นห้าปีกับหลังนั้นห้าปีเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เราเรียกวัยทองผู้หญิง
อือฮึ
แต่ผู้ชายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
ถ้าผู้ชายคนนั้นดูแลสุขภาพดีบางคนหกสิบก็ยังไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดดูแลสุขภาพไม่ดีแล้วฮอร์โมนตก
อือฮึ อืม
สามสิบกว่าก็เกิดอาการได้
ก็ใช้คำว่าวัยทองได้ ใช่ไหม <chuckles>
นะฮะคือคือผู้ชายบางทีเราเราใช้คำวัยทองเขาจะเราบอกว่าใช้คำว่าภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย
อืม
นะครับซึ่งถ้าเรียกชาวบ้านเขาเรียกว่าวัยทองแต่ผู้ชายมันจะไม่เป็นวัย
อืม อืม อืม
มันจะเกิดได้มั่วซั่วไปหมด
ครับ
ถ้าคุณดูแลสุขภาพไม่ดีคุณเกิดอาการแน่แต่ถ้าคุณดูแลสุขภาพดีหกสิบเจ็ดสิบก็ยังหน้าปิ๊งปังได้นะ
อืม อืม นะครับ ก็มี มีคลินิกที่ได้รับการรับรอง
ทั่วไปครับอันนี้เป็นถึงผมบอกว่าไอ้นี่เป็นเรื่องสามัญประจำบ้านท่านถ้าสบายใจทุกโรงพยาบาลแทบจะมีหน่วยนี้
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า
เดินเข้าไปหาใครครับ ไปบอกเขาว่า
อ่าก็บอกปรึกษา
หรือคุยกับหมอได้เลย
ไม่ฮะจริงๆใช้สำนวนง่ายๆไปปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพเพศชายแค่นั้นนะพอไม่ต้องไปบอกเป็นโรคหย่อน
อืม
คือเขาเข้าใจเขาใช้คำแบบนุ่มนวลน่ารักอยู่แล้ว <laughs> ขอปรึกษาปัญหาสุขภาพเพศชาย
ครับ
ทุกโรงพยาบาลเขารู้
ครับ
แล้วเขารับรองเขาไม่หัวเราะเยาะเขาไม่ทำหน้าสงสารเขาทำหน้าว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ฮะ ครับ
แล้วเขาก็ส่งไปให้คนที่มีหน้าที่ดูแลดูแลครับ
อืม ครับ ทิ้งท้ายอะไรไหมฮะอาจารย์ปีใหม่แล้วฮะ ปีคศสองพันสิบสองอาจารย์เชื่อ
ปีใหม่แล้วก็
อาจารย์เห็นบอกหนีเด็กชายปลาบู่เหรอฮะ
ผมก็พูดเล่นสนุกสนุกคือคือเราก็หาโอกาสว่าปีใหม่ปีนี้ไม่รู้จะไปไหนเขาบอกน้ำจะท่วมกันหนีไปเที่ยวหน่อย
ฮะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าโดยปกติผมจะเรียนนะครับว่าเราอย่าไปเชื่อโน่นเชื่อนี้มากเกินไปแต่สิ่งที่จะต้องเชื่อก็คือเราต้องเชื่อมั่นในการดูแลสุขภาพ
ครับ อือฮึ
เพราะสุขภาพเป็นพื้นฐาน
ครับ
ซึ่งเราสามารถดูได้
ทั้งกายและจิตนะฮะอาจารย์
ทั้งกายและใจเช่นเขาบอกเรื่องอะไรไม่ร้ายๆเราไม่รับสักอย่างเราก็ไม่ตระหนกตกใจ
อืม อืม อืม
เรื่องอะไรดีๆเรารับเอาไว้เราทำตามเราก็ดี
ครับ อืม
ต้องถ้าถามผมว่าปีใหม่เราทำอะไรครับ
ครับ
ฝึกมองโลกในแง่ดี
อืม
มองโลกในทางบวกคิดบวกมากขึ้น
อืม อือฮึ
ชีวิตก็จะเป็นบวกครับ
ครับ อาจารย์ตั้งปณิธานไหมฮะ ทุกปีแต่ละปีเขาชอบถามกันมี New Year Resolution หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ผมนี่นะครับผมเคยจำได้สมัยก่อนผมบอกว่าผมเนี่ยนะไม่โกรธไม่เกลียดก็ไม่แก่
ครับ
ปีนี้ผมคิดใหม่แล้ว
ฮะ
นะครับไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่แก่อย่าที่ทุกข์มากไปอย่าไปสุขมากไปชีวิตก็สบายไม่แก่ก็
<laughs> ฮะ
enjoy ชีวิต enjoy ชีวิตเรื่องอะไรก็มีปัญหาครับ
ครับ ครับ ไว้แวะมาในรายการอีกนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณครับ
ยินดีครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ศุกระฤกษ์นะครับ ท่านเป็นประชาสัมพันธ์ชมรมแพทย์เอกชน วันนี้กับความรู้เรื่องของโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายนะครับ ก่อนจะจากกันไปย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีหนังสือแจกอยู่ ห้าสิบ เล่ม ความรู้เรื่องการบำรุงรักษาพัฒนาศักยภาพสมองสำหรับประชาชนนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ หมดเวลาของรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์หรือว่าพรีมานวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพที่ดีกว่านะครับ หมดเวลาสำหรับช่วงสนทนาของหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมากับผมวารินทร์ สัจเดวแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการหนี้แผ่นดินและทุกวันอังคารในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มครับ
ปวดหัว ปวดเมื่อยตัวทั้งตัว
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ใหม่
จากคนกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าป่วย